ชาตินี้เราจะช่วยชาติไทยเนี่ย ช่วยเพียงครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ จากนี้แล้วเราก็จะตาย แล้วตายไปแล้วเราก็จะไม่กลับมาเกิดอีก ต่อไปเป็นอนันตกาล เรียกว่านิพพานเที่ยง เราจะไม่กลับมาเกิด ทนทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏสงสารนี้อีกต่อไป เพราะได้กระจ่างแจ้งขึ้นภายในจิตใจแล้วตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภามาจนกระทั่งบัดนี้ ไม่มีอะไรที่จะไหวติงให้เห็นผิดสังเกตไม่มีเลย เพราะพ้นสมมุติไปแล้ว สมมุติมีขึ้นมีลง มีสูงมีต่ำ มีเจริญมีเสื่อม ธรรมชาตินี้เลยหมดแล้ว หาความเจริญความเสื่อมมาจากไหน มีแต่ความพอตัวเท่านั้นเต็มหัวใจ <coughs> นี่เราจึงได้มานำมาเทศน์สอนพี่น้องทั้งหลาย ให้พากันตั้งอกตั้งใจนะ บาปมีบุญมี นรกมีสวรรค์มี พรหมโลกนิพพานมี เปรตสัตว์ทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุแน่นหมดมี เนี่ย ให้นี่แหละธรรมพระพุทธเจ้าสอนว่าอย่างนี้ ให้เชื่อตามนี้นะ อย่าให้กิเลสมาหลอกตบหูตบตา ด้วยความทะเยอทะยาน ความดีดความดิ้นของมัน มันลากพาดีดพาดิ้นไปโน่นไปนี่ จนไม่มีคำว่าบาปว่าบุญติดหัวใจเลย ไม่มีความสะดุ้งกลัวต่อบาปต่อบุญอะไรเลย แล้วสร้างทำลงไปด้วยความอยากความทะเยอทะยานที่กิเลสลากเข็นไป สุดท้ายตายแล้วก็